30 พฤศจิกายน 2567 นะคะ แม่ทานข้าวอิ่มแล้วหนุดเดิน <laughs> แม่ทานข้าวอิ่มแล้ว <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ
นุ่งกางเกงใน
เอ๊ะใช่ แม่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ <laughs> ต่อไปลูกคนที่สามก็จะทานข้าวแล้ว พ่อก็ทานอิ่มแล้ว พ่อดื่มนมแล้วก็ทานกล้วยกับยาหลังอาหารไปแล้วนะคะ <laughs> นี่มาดูว่ากินอะไรบ้าง <laughs> แม่อิ่มอิ่มแล้ว <laughs> นี่ มีปลาทูหอม แล้ว <laughs> เครื่องเยอะ แล้วก็มีไข่เจียว เมื่อกี้เจียวให้แม่ <laughs> ไข่เจียว แล้วก็ น้ำพริกหนุ่มเหมือนเดิม <laughs> ก็มีอ่องออ ใครกินอ่องออเป็นมั่งอ่องออ <laughs> อ่องอออ่องออ อ่องอออ่องออ เดี๋ยวจะทานข้าวเช้านะคะ เอาอ่องออมาวางกับไข่เจียว มีไข่เจียวกับอ่องออ พี่สาวคนโตซื้อมานะคะ ใส่ด้วยกัน นี่มีอ่องออกับไข่เจียว <laughs> สีจะเหมือนไม่เหมือนกัน <laughs> สีจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้าวเหนียว <laughs> อยู่ในแอป ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว สวัสดีค่ะ ทานข้าวเช้ากันนะคะ กล้องเบี้ยว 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 อุ้ย กินข้าวกันนะ ข้าวเหนียว จิ้มน้ำพริกกัน น้ำพริกหนุ่ม ทานข้าวเช้ากันนะคะ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ กินน้ำพริก โอ้ยเผ็ดอะ ทานข้าวเช้าจ้า มีปลาทูหอม เผ็ด
มอน
จ้า
ตั้งแต่หมอนเปียกเพื่อนเมื่อวานอะ ไม่เปียกไม่อะไรเลย
ไม่มันเปลี่ยนตอนตีหนึ่ง
ไป อ่ะเปลี่ยนตอนที่หนึ่งเหรอ
ใช่
อ้าว
มันฉ่ำไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอพี่ก็ว่าเอ๊ะตกใจ
<laughs>
พ่อยังไม่กี่
มันเปลี่ยนตอนตีหนึ่ง
อืม
ตีหนึ่งตีสองอ่ะ
อ๋อน้ำมันเปลี่ยนที่สอง อืมไม่เปลี่ยน
ตกใจ
ไม่ตกใจทำไมป้าใส่มาทำไมพ่อไม่กี่ พี่หนุ่ยไม่มาก็เลยเปลี่ยนเอง
อืม สวัสดีค่ะ คุณนาลีชาแนล <laughs> ทานข้าวค่ะ
แม่อิ่มแล้ว
แม่ทานอิ่มแล้ว ขอบคุณนะคะ เนี่ยแม่เดินอยู่ตรงนั้น
อิ่มแล้ว เปลี่ยนน้ำกินอยู่
ขอบคุณคุณนาลีชาแนลนะคะ เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ให้เต่าให้หัวเราะมา
หัวเราะ หัวเราะใจ
ให้
หัวเราะใจอ่ะ
ไม่ได้ให้อะไรนะ ให้สติกเกอร์หัวเราะ อุ้ยอ่ะ โอ้ยแม่อยู่นู่น กินปลาเค็ม แม่กินปลาเค็มด้วยป่ะเนี่ย
อืม
ฮะ
ไม่
ไม่กินอ่ะ ไม่กินก็มากินคนเดียว
อืม
กินข้าวกับปลาเค็มอ่ะแม่เดินไปละ เออเออ แม่เดินไปนู่นละ เปิดตู้เย็น อุ้ย กล้องเอียง ปลาทูเค็มไม่เค็มมาก ให้เต่ามาเลย คุณนารีชาแนลให้เต่ามาเลย มีก้าง ข้าวเหนียวติดมือ นี่ ข้าวเหนียวติดมือ อุ้ย ไข่เจียว นี่อ่องอ อ่องอปรุงเครื่อง พี่ตกใจเหรอไม่มี มันเปลี่ยนตอนตีสองตีหนึ่งตีสอง แม่อยู่ตู้เย็น แม่อยู่ตรงตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นร้องปิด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  <laughs> แม่กำลังจัดระเบียบตู้เย็น <laughs> แม่กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ไม่รู้วันนี้แม่จะไปเดินชมสวนอีกหรือเปล่า <laughs> เมื่อวานไปเดินแม่ไปเดินชมสวนได้มะละกอมาหนึ่งลูก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ปลาทูเค็มไม่เค็มมาก เออปลาทูหอม <laughs> ปลาทูหอมไม่เค็มมาก อืม พี่สาวคนโตไปขายของที่ตลาดมา ซื้อปลาทูหอมมาแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวแล้วก็ซื้อโจ๊กมาให้พ่อ เดี๋ยวพ่อทานโจ๊กตอนกลางวัน <laughs> แล้วกลางวันป้อนโจ๊กพ่อ ข้าวเหนียว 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 อุ๊ย ปกกระเด็น กล้องปกกระเด็น โอ้ โอ้ สวัสดีค่ะ ทานข้าวเช้าค่ะ เอา เอา โอ้ โอ้ย กล้องมันปกกระเด็น อุ้ย เบี้ยว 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 อ้าว กำลังจัดระเบียบกล้อง ขาตั้งกล้องมันเสีย ก็เลยไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ โอ้ย มันจะหล่น โอเค พอได้ <laughs> สูงปิ๊ดดิดไปเด็ก กินข้าวกับปลาทูหอม มีก้าง <laughs> เนี่ย ปลาทูหอม น้ำพริกหนุ่ม อุ้ย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณคุณนาลีชาแนลนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาคุยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงรวยๆค่ะ การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจพ่อกับแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ